ปุ๋ยมีสามประเภทเลือกใช้ยังไงดี ปุ๋ยเคมี ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยอินทรีย์เคมี หนึ่ง ปุ๋ยเคมีหน้าตาแบบนี้ ปุ๋ยเคมีคือปุ๋ยที่ได้จากสารอนินทรีย์หรือสารอนินทรีย์สังเคราะห์นะครับ จุดเด่นก็คือหาซื้อง่ายมีธาตุอาหารที่จำเป็นสูง สามารถปลดปล่อยธาตุอาหารได้เร็วและสามารถปรับใช้ตามสภาพพื้นที่ของ เกษตรกรหรือพื้นที่นั้นๆได้สองคือปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยอินทรีย์หน้าตาแบบนี้ ปุ๋ยอินทรีย์คือปุ๋ยที่ได้จากเศษซากพืชซากสัตว์ ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก ปุ๋ยพืชสดนะครับ จุดเด่นก็คือสามารถปรับโครงสร้างดินได้ดี สามารถอุ้มน้ำได้ทำให้ดินร่วนซุยและคงสภาพธาตุอาหารในดินไว้ได้นาน สาม คือปุ๋ยอินทรีย์เคมีหน้าตาแบบนี้ ปุ๋ยอินทรีย์เคมีคือปุ๋ยที่ผสมระหว่างปุ๋ย เคมีและปุ๋ยอินทรีย์เข้าด้วยกันนะครับ รวมจุดเด่นระหว่างสองตัวนี้เข้าด้วยกันคือมีธาตุอาหารสูงและปรับโครงสร้างดินได้ดีนะครับ ที่กล่าวมาทั้งหมดคือปุ๋ยแต่ละชนิดมีข้อดีแตกต่างกันออกไป ดังนั้นเราควรเลือกใช้ปุ๋ยให้เหมาะสมกับการใช้งานนะครับ ผมเลยเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ปุ๋ยของนกอินทรีคู่ สามารถติดต่อตัวแทนจำหน่ายได้ทั่วประเทศนะครับ หรือไม่เข้าใจตรงไหนก็ใต้คอมเมนต์ได้เลย